สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีแห่งนี้ค่ะ ความปลอดภัยถือเป็นเรื่องที่มหาวิทยาลัยให้ความสำคัญมาโดยตลอด มหาวิทยาลัยดำเนินการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง ในการส่งเสริมและสร้างจิตสำนึกในด้านความปลอดภัยให้กับทุกท่านค่ะ เพื่อนำไปสู่การสร้างวัฒนธรรมองค์กรด้านความปลอดภัยขึ้นภายในมหาวิทยาลัย ภายใต้โครงการ KMUTT Total Commitment Safety in All We Do มตท ยึดมั่นความปลอดภัยในทุกด้านที่เราทำ การอพยพออกจากอาคารเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ทุกๆคนจะต้องมีความรู้ ความเข้าใจในขั้นตอน และปฏิบัติตามอย่างถูกต้องและปลอดภัยดังนี้ค่ะ
หนึ่ง เมื่อพบเหตุเพลิงไหม้หรือเหตุฉุกเฉินต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในอาคาร ให้ตั้งสติและแจ้งอาจารย์ หรือเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสถานที่นั้นๆ สอง ให้อาจารย์หรือเจ้าหน้าที่ที่ได้รับแจ้งเหตุ โทรศัพท์แจ้งไปยัง ศูนย์สอง สี่เจ็ดศูนย์ แปดสองศูนย์เจ็ด พร้อมทั้งกดกริ่ง สัญญาณไฟอะลาร์ม ให้ดังทั้งอาคาร สาม เมื่อสัญญาณไฟอะลาร์มดังขึ้น ให้ทุกคนที่อยู่บริเวณภายในอาคาร ทำการอพยพออกจากอาคาร ไปยังจุดรวมพลที่ทางมหาวิทยาลัยจัดให้ สี่ ในการอพยพจากอาคาร สิ่งแรกที่ควรสังเกตคือ แผนผัง ยู อาร์ Here ตรงตำแหน่งที่อยู่ใกล้กับประตูห้องที่เราอยู่มากที่สุด แล้วให้สังเกตดูว่าควรจะออกจากอาคารทางใดที่ใกล้ที่สุด ห้า เมื่อออกจากห้องมาแล้ว ให้สังเกตป้ายลูกศรทางหนีไฟ แล้ววิ่งไปตามทางที่ป้ายแจ้งบอกเพื่อออกทางหนีไฟ จากนั้นเดินลงบันไดไปยังชั้นหนึ่ง และรวมที่จุดรวมพล ในกรณีที่อยู่ชั้นใต้ดิน เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ให้สังเกตป้ายลูกศรทางหนีไฟ แล้ววิ่งไปยังประตูฉุกเฉิน เพื่ออพยพไปยังจุดรวมพล หก เมื่อไปยังจุดรวมพล ให้ทำการตั้งแถวตามชั้นที่ตนเองอยู่ โดยแยกแถวหรือกลุ่มตามห้อง เจ็ด ตรวจสอบรายชื่อ และแจ้งไปยังอาคาร หรือเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเราที่จุดรวมพล เพียงเท่านี้เราทุกคนก็จะปลอดภัย เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินได้อย่างแน่นอนค่ะ
และที่สำคัญมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งกับ KMUTT Total Commitment Safety in All We Do มตท ยึดมั่นความปลอดภัยในทุกด้านที่เราทำด้วยกันนะคะ